ท่านว่าการก็ประกาศชัดเจนนะครับสิ้นเดือนตุลาคมเนี่ยราคาอาจจะขยับถึง 70 บาท นะครับและตุลาคมพฤศจิกายนเนี่ยก็อาจจะขยับขึ้นอีกนะครับซึ่งท่านว่าการก็กล้าประกาศไปเรียบร้อยแล้วว่าราคาอาจจะแตะ100 บาทอย่างแน่นอนนะครับโดยราคาน้ำยางดิบเนี่ย ในสต็อกที่เก็บไว้อยู่ในปัจจุบันในประเทศไทยเนี่ยจะถูกนำมาใช้เพื่อสร้างไม่ว่าจะเป็นระบบส่งน้ำของกรมชลประทานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องล้อรถเรื่องยางรถที่จะถูกใช้โดยนำร่อง4กระทรวงของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ4กระทรวงในสังกัดพรรคกล้าธรรมที่ดูแลอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงศึกษาธิการรวมไปถึงท่องเที่ยวและกีฬาครับเนื่องจากกระทรวงเกษตรปัจจุบันเนี่ยเรามีการปราบปรามนะครับเรื่องของสินค้าเถื่อนนะครับก็ณตอนนี้เนี่ยเรื่องของสินค้าเถื่อนเนี่ยก็จะมีการบูรณาการร่วมกันระหว่าง ชุดพญานาคราชชุดชกนคราชนะครับรวมกับ DSI รวมกับท้องถิ่นท้องที่ปราบปรามสินค้าเกษตรเถื่อนที่ลักลอบนำเข้ามาในพื้นที่นะครับก็ ทำให้ราคาสินค้าพืชผลเกษตรในพื้นที่ราคาสูงขึ้นแน่นอนครับ